ตรงนี้เลยเอาขึ้นมาดิเอาขึ้นมาดิ
อะไร
ไปไปเอาขึ้นบนนี้ ไปแล้วต้องนี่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 
ไอ้อามมึงเสือกหรือเปล่าเขาให้กูทำ
ตั้งบน เอ่อตั้งบนนี้ตั้งบนนี้
ไม่เขาเขาถือให้เฉย
เขาถือเฉยๆอ่ะอีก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 สองตัวแล้วสมจิตนั่งข้างล่าง
อะ
แล้วก็สมจิตลงทรงกุมารสิเดี๋ยวเผื่อถ้าถ้าสมจิตให้หวยก็ถูกนะรวย
เอาเอาเอาวางไว้ไหนวางไว้ไหน
ก็วางข้างบนเราไง
นี่เดี๋ยวจะวางเอง
เออแล้วสมจิตนั่งข้างล่างนั่งล่างดิ
ตอนนี้
แล้วหันหน้าไปงุดอ่ะแล้วสมจิตก็ลงไปองค์อุ๊ย
โอ้โอ๊ย
โอ้โห
เฮีย
เห็นไหมมันก็แรงไง
แรงของแรงโอ้
เรียนแรงไง
เออ
ก็จะนี่ไงตอนเนี้ย
อ่าเอาห่างๆหน่อยเดี๋ยวมัน
สวัสดีค่ะ
ไม่ไม่ใช่
อ่ะ
กูให้มึงมาลงทรงกุมารมึงจะมาสวัสดีข้าอะไร
ก็ซึ่งมาแบบนี้แล้วซึ่งมาจะไม่ทำเอง
อ๋อต้องสวัสดีค่ะก่อน
อ้าวอ๋อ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 เอาเอาเอากุมารพร้อมยังเอาลงเอาลง
อามอาม อามเอาออกข้างหน่อยมองไม่เห็น
มึงรู้เรื่องกุมารเหรอมึงก็
ครับ
เออเออ
ทำไปกูไม่รู้จัก
เอออย่าอ่านนะมึงวะ
เออ โอเคโอเค มาออกมาดิ
บอกอามออกมา
เออ ออกเออ
เออ
เออ
อ่าอ่าโหนี่เขาอาจารย์นะเนี่ย
อ่าอ่า
ทำแบบไหนก็บอกมาสิลุง
ก็ลงทรงกุมารแล้วก็ให้หวยไง ถ้าถูกปั๊บแต่มึงรวยเลยนะ
โห
มึงเป็นคนทำสิ มึงเป็นคนรับงาน
ไม่ใช่อาจารย์เฮียนอะก็อาจารย์เฮียนอะ
เหียนที่ไหน
อาจารย์สมจิตไง อาจารย์สมจิต
ทำแบบฟ้อนอย่างนี้เหรอ
ก็กุมารร้องยังไงอ่ะ เสียงกุมารเขาร้องไงอ่ะ
โอ้กุมาร
เออ
มันหยิกขาเลย
อ่ะก่อนก่อนจะลงอะมีอาการไงลองทำนะ
กุมารทำ
อืมอืม
อีกก็ได้
อืมไก่ไก่เปล่าเนี่ย
กูไม่รู้จักไอ้เหี้ยมันมาจิ
อ๋ออ๋ออ๋อไก่
เนี่ยมันมีมันจะมีแต่ว่าพลังที่ว่า มันจะสั่นที่
อ๋อสันที่ตีน
อย่างเงี้ยอืมไม่ใช่มึงดูมึงดูเท้ามันเนี่ย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
มันจะกัดเหมือนว่ามดตะนอยยิงอะแล้วก็
อืม
ที่เหมือนมันหยอกอะ
อ่าอ่า
ตัวมันมี
จะลงยังเนี่ย จะลงยัง
ชี้สอนใส่จะชี้ชี้แล้วก็มันจะ
อาชี้ อืมจี้ที่ตีน
ที่เราที่ที่ที่
อ่าอ่า
อ๋อ
แล้วไงต่อ
ก็แค่นั้น
ไม่
ไม่ถ้ามึงเห็นตัวมันนะหมายถึงว่า มันไม่มีตัวตนแต่ว่า
เออ
มันจะคล้ายว่ามึงนอนหลับใช่ป่ะมันมันองค์สิงร่างไงนี่นะลุง
ไม่ใช่นะกุมารเข้าเป็นยังไงอาการอะ
ไม่ใช่ มันจะองค์สิงในร่างตัวเล็ก
เรียกลงได้ไหมเรียกลงได้ไหม
มันเป็นตัวเล็กๆ เหมือนพระกุมารเด็กน้อยอ่ะที่ใส่ขวดโลไว้เนาะ
อ่าอ่าอ่ากุมารเด็กน้อย
ปุ๊บ เหมือนตัวนั้นอ่ะที่เป็นผีเรื่องด้วย
ไม่เวลามันเข้าเข้าแกเนี่ยมันเป็นยังไง ลองเข้าให้ดูหน่อยได้ไหม
มึงรู้แล้วมึงจะถามทำไมวะ
ไม่ยังไม่รู้เลยเนี่ยเขาอยากเห็นเผื่อให้หวยมั่ง
หมายถึงว่าเวลานี่มันจะเอามันมันมันไม่ใช่แต่มันมองไม่เห็นตัวมันหรอก
ไม่เห็นไม่เห็น
อืม มันจะคล้ายๆว่าสหยอกอะสะกิดเท้าจิ๊กจิ๊กจิ๊ก
อ๋อ มาเขี่ยเล่น
ไม่เนี่ยทำเนี้ยมึงเอาเท้ามามันจะ
เนี่ย เอามือดีกว่าไม่เท้าอะ
เออ จิ๊กเนี่ยมันมันมันหยอกแย่ปุ๊บแต่ว่าขั้นจักรจีอะเออเฮ้ยอะไรวะหลับแบบที่ว่าในในบ้านเนี่ย
อ๋ออันนี้คีกิ๊กกิ๊ก อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
มันตุ๊กแกจิ๊กอะไม่หยอก
ไม่แล้วเวลากุมาร
มึงอยากเห็นตัวมันไหมเดี๋ยวมันมาจะสองตัว
อ่ะลองลองลงให้หน่อย
ที่งานเราอะที่จะไป
ลองลงลองลงให้หน่อย
คาถากูมันไม่มีคาถาสักสักมันไม่มีแต่ว่าลองเล่าอับดุลเอ้ย
อ่ะเอาถามเนี่ยถามกุมารก็เลย
อ่ะอ่ะกุมารลงแล้วถามถาม
กุมารเอ้ยกูอะไรวะลืมหมดแล้ว
งวด งวดหน้าออกเลขอะไร
ห้าสอง
ฮะห้าสองเหรอ
ใช่
เอาสามตัวสามตัว
สามตัวก็ซื้อไปสิ
เลขอะไรอ่ะ
มึงจะเอาอะไรใส่อ่ะ
อ่ามึงต้องเอากุมาร
เอา
งวดนี้เดี๋ยวกุมารต้องร้องอีกอ่ะหนึ่งห้าสองก็ได้
ลงแล้วทำไมเสียงกุมารวะ
หนึ่งห้าสอง
ไม่กุมารลงต้อง
กุมารต้องพูดเสียงเล็กป่ะ
เมื่อกี้กูบอกว่าเสียงว่ากุมารเอ้ย
อ๋อ นี่ลงแล้ว
เออเออเออ
นี่ไม่รู้ตัวเนี่ย
ไก่ย่างตบเขา
กุมารฮะกุมารหรือลิง
วัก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 
นกปักลง
วักวักวัก
อันนี้กุมารใช่ไหมเนี่ย
กุมาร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 
กุมารยืมตังค์สักยี่สิบได้ไหม
โอ้ยกุมารมีเสน่ห์คนยังออก
อ้าว โอ้ย
เรื่องไหว
เอาหวยอ่ะ
กูไปตีแบดอีกเทสหนึ่ง
เอากุมารอะไรตีแบตเหรอเดี๋ยวก่อนสิ กุมารเดี๋ยวก่อนไป
ไม่กูจะให้พวกมึงไงอืม
เดี๋ยวก่อนกุมารอะไรก็ตีแบตเหรอกุมารเขาต้องนั่งให้ใบหวยนี่แหละ
ไม่ได้ไปเรากินข้าวได้แต่ว่าวักวักวัก
ให้หวยก่อน เดี๋ยวอะ
กุมาร
อืม
เออ
มี
กุมารเขาไม่เต้นเขาก็ต้องมีเสียงว่ะเสียงที่แรกกูว่ากูว่า
ว่า ว่า
กูจำไม่ได้
เอา
มึงไม่ต้องเอาไว้นะกูจะ
กุมารไม่เหงื่อแตกงั้นนะกุมารหรือนก
นกแสก
กุมารยืมตังค์สักยี่สิบเลย
อ้ายกุมารไม่มีตังค์กูมารจะเต้นเต้นเนี่ย
เอออ่ะลองเต้นลองเต้นให้กุมารเต้นนะ
ไก่ย่างถูกเผาเอาเต้นดีกว่า
อ่ะกุมารเต้นเอา
อ่าอ่า
ได้วะไก่ย่างเราบอกมือ
นี่ไม่ใช่กุมารแล้วเนี่ย นี่คนป่วยหลุดเนี่ย
ไอ้ได้อย่างงี้
เดี๋ยวนั่งก่อนกุมารนั่งก่อน เดี๋ยวกุมารมานั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน ไม่ใช่แล้วนี่ไม่ใช่แล้วขาด นั่งก่อนนั่งก่อน ไม่ใช่แล้วเอานั่งก่อนเร็วมานี่ก่อนนั่งก่อน เอากุมารนี่
อีอีบอกฟังเยอะ
มานั่งก่อนอ่ะเดี๋ยวเขียนนั่งก่อน บอกชื่อหน่อยกุมารตัวนี้ชื่ออะไร
กุมารตัวนี้ชื่อสมจิตไพเราะ
ชื่ออะไร เนี่ยนะ
อืมสมจิตไพเราะพระกุมารปานแดง
โอ้ อืม อืม
มะเขือพวง บักแข้ง
ชื่ออะไรนะ
บักแข้ง
บักแข้ง
บักคำน้อย
แล้วไอตัวไอตัวนี้ชื่ออะไร
อันนี้ชื่อชื่อบักคำน้อย
ตัวนี้อะไร
อันนี้ชื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวนี้ชื่ออะไรนะ
อีอี
บักคำน้อย
มึงจำไปฟังจริงๆของกูคิดคิดมันจะคิดพ่อไหม
อ๋อเพิ่งพูดเมื่อกี้เอง
อันนี้
อันนี้ชื่ออะไร
เดี๋ยวมึงให้มันชื่ออะไร อันนี้บักบักบักแน่งบักนางน้อย
ฮะ
บักแข้งน้อย
ไม่ได้ดิไม่ได้ดิมันไว้จุกด้วยอะ
มึงฟังกูดีๆไหม
ไว้จุกด้วย เปลี่ยนชื่อ
ฟังฟังกูบอกว่าบักคำน้อย
รู้ได้ไง
มึงรู้ไหมชื่ออะไร
ชื่ออะไร
เอาตั้งนี่นะลุงแต่ว่าบักหำน้อย
ไม่ใช่
ชื่ออะไร
ชื่ออาร์ม
ไอ้อาม
เออเนี่ยตัวนี้ชื่ออาร์ม
อันนี้อิรัตนา
ไม่ใช่
เอาไก่ย่างดีกว่า
เดี๋ยวนี่ก่อน
ไก่ย่าง
เอากูเอากุมารเต้นแท็กไก่ย่างด้วย
นะ
วันนี้กุมารเข้าเหรอ
ไก่ย่างตูดเขา
ไม่ กุมารอยากจะไก่ย่างโอ้
ตูดเขาไม่เสียบ
อ๋อจะกินไก่ย่าง
เสียบตูดซ้ายตาจริงๆรอจริงๆรอจริงๆอกุศลา
ไม่ใช่แล้ว อันนี้ผิดเพลงแล้ว
ไก่ย่างไก่ย่างตูดเขา
อ๋อนี่เป็น
เอาเสียบ
เป็นผลจากกุมารเข้า
เสียบตูดซ้ายรอจริงๆรอ
ไม่รู้ตัวไหนด้วย
ไก่ย่างเผา
ตัวไหนเข้าเนี่ย ไอตัวไหนเข้านี่มีป้าป้าบด้วย นี่เดียนแล้วเอาลงทำไงเนี่ยอามเอาไม้เอาไม้มามาทุบเร็ว
ตูดเขาเจ้าจะไม่เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆอกุศลา
ไปนั่งไปนั่งเจ๊เห็นไปนั่งเออโอเค
ป้า
เมื่อกี้ตัวไหนเข้า เมื่อกี้ตัวไหนเข้า
กูเป็นเอง
เอาเอาไม่ได้ไม่ได้กุมารเข้าเหรอเนี่ย
กูทำเอง
อ๋อ
โอ้ยอะ
มีอะไรจะบอกไหมหวยหวยมีไหม
หวยอะไรท่าไก่แจ้ดีกว่า
ไม่ไม่มีจะบอกจะบอกเลขบ้างไหม
บอกบอกวันนี้เลย
เดี๋ยวบอกเลขมาก่อน
มึงฮะเออพรุ่งนี้หวยออกอะไรวะ
เออ ขอกุมารดิ ลองขูดดิ ลองขูดกุมารดูด้วย
ไอ้เหี้ยวันนั้นวันนั้นกูจะซื้อเลย
เอาอย่าด่าดิ ขูดกุมารดูดิ ถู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 อาจจะเจอเลข
นั่นว่าไปห้าสองแล้วกูกูคิดเลขก่อนแล้วเลขก่อน
ถูเลขก่อน ถูถูดิกุมารดิเผื่อเจอเลข
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงเอาสี่สามดิ
สี่สามสิบสอง
ไม่ใช่กูดูเวลาก่อนดิไอ้เหี้ยห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าสามสิบสามสิบห้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองก็สี่สามสิบสี่สี่สิบเอ็ดไหม
เอาไม่ใช่อะ อะไรอะ
ซื้อเอาเองรอบนี้อะรอบที่สามนะมันมีไหมสิบเก้าหรอแล้วมึงได้เลขอะไรอะ
ไม่พูดถึงเลยเนี่ย โอเคไป
อ่ะ
เก็บกุมารก่อนเอาไก่ย่างอีกที
ไปไก่ย่างดีกว่า
เอา
อามเวลานั้นกูก็ทำกล้องหลุดนะเอ๊ะมันหลุดเองลม
เอาไป เก็บด้วยเนี่ย อย่าเอาไปอย่าเอาไปที่นอน เอาไปทิ้งนะ
ตรงไหน
เอาเป็นลูกก็ได้
เอามาเอาไปข้างหลัง
โอเค
เขาบอกเอาไปข้างหลัง นะ
bye bye
โอเคบ๊ายบาย
มึงถือช่วยกู
อันไหน นี่ไม่ต้องถือ นี่ไม่ต้องเอาไป
เอานี่ไปทิ้งเหรอ?